สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel พากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้ก็ พาลูกทัวร์กลุ่มเล็กๆ เป็น family นะคะ ตั้งแต่ติดโคโรนาเนี่ยเราคือไม่ได้ทำทัวร์มานานมากเลย นะคะ ก็จะเป็นทีมแรกที่จะลง Busan นะคะพานั่ง ktx นะคะ นั่งจากสถานีรถไฟกรุงโซลลงสู่ Busan ค่ะ แต่วันนี้เราจะนั่งเป็น first class เราก็ไปนี่แหละค่ะ เรานั่งตู้ที่สองนะคะ เป็น first class ค่ะ เข้ามาด้านใน นะมีที่วางกระเป๋าให้เราเรียบร้อยนะคะ ก็เปิดเข้าไปเลยค่ะ อันนี้เป็น วี ไอ พี เป็น first class แบบสบายๆนะ โอ้วันนี้เป็นแขก วี ไอ พี เรานะคะ เรานั่ง first class ไปเที่ยว Busan ค่ะ ไฮโซไฮโซ รู้สึกว่ามันจะกว้างมากอะเราเป็นคนขาสั้นหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย วี ไอ พี สำหรับคนขายาว เราก็จะถึงแล้วนะคะ นั่งมาสุดทางใช้ระยะเวลา สาม ชั่วโมงนะคะ ก็จะถึง Busan station แล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ